สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ครึ่งปีหลังนับจากวันที่คุณเห็นวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างชาวราศีเมษนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์โดยพรชัยชาวราศีเมษ ไพ่ใบแรกนะคะ พระเสาร์นะคะ ไพ่พระเสาร์เป็นไพ่ของความคิด ความวิตกกังวลนะคะ ความการย่ำคิดย่ำทำนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีอะไรเข้ามาให้เป็นอุปสรรคของคุณบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณอดทน สู้และอดทนนะคะ มีอะไรที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวตนก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีเกินคาดนะคะ ไพ่ถัดไปเป็นไพ่ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องวิ่งเต้นสักหน่อย ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะคะ หรืออยากจะทำอะไรเนี่ย บางทีเราจะต้องหาแรงบันดาลใจ การวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่ หรือการหรือความกระตือรือร้นนะคะ อาจจะต้องเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่านิ่งเฉยเนาะ อยากประสบความสำเร็จเราต้องสู้ต้องลุยอดทนการวิ่งเต้นเนี่ย จะดีมากสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ระมัดระวังเนาะ มีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์ เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาอย่างว่องไวได้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในครึ่งปีนี้นะคะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ ไพ่ คู่แท้นะคะ พระรามกับนางสีดา ไพ่คู่แท้ความสุขความสมหวังนะคะ เป็นไพ่ของความรักเนาะ ความรักโดดเด่นมากก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ความรักไพ่นี้นะคะ เกี่ยวกับที่บ้านนะคะ อืม ความสุขความสมหวังเกิดขึ้น มีความสุขเกี่ยวกับที่บ้าน อยู่บ้านแล้วมีความสุข อยู่กับคู่ อยู่กับคนรักแล้วมีความสุขก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณ ถ้ามันมีอุปสรรค หรือว่ามีอะไรเข้ามาเนี่ย ก็ขอให้ยึดมั่นถือมั่น ในความสัมพันธ์ในความรักที่มีให้กันแล้วกันนะคะ เพราะมันเป็นไพ่คู่แท้เนาะ มันจะต้องมีความสุขความสมหวังเกิดขึ้นแน่ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือคนในบ้านที่มีใจรักให้กัน แต่คุณก็ต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ อ่ะ ถัดไปเลยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว ไพ่นั่งหมู ความอุดมสมบูรณ์ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นไพ่ของการกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ดีกินดีนะคะ เขาก็จะสนับสนุนเราให้เรากินดีอยู่ดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ดีมากเลยของพระนางเบญจกัลยาณีนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรถึงถึงการอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้ บางทีเนี่ยคุณอาจจะอยากแบบมีมี safe zone หรือว่ามีใจที่แบบบางทีคิดไตร่ตรองกับ กับการอยู่คนเดียว มันอาจจะทำให้คุณ ผุดคิดบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เออลองหาเวลาอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งก็ดีนะชาวราศีเมษ อ่ะถัดไปเลยพระอินทร์นะคะ พระอินทร์เกิดขึ้นนะคะ ผ่านเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นไพ่ดีมาก ไพ่ของผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนที่มี ระดับที่สูงขึ้นมีมิตรใหม่ที่ดีเพื่อนใหม่ที่ดีหรือบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้เจอเพื่อนดีมิตรดีมีกัลยาณมิตรที่ดีหรือว่าได้ connection ที่ดีนะคะมีเกณฑ์การที่อยู่ในกลุ่มคนหรือว่าเจอคนใหม่ๆที่ดีขึ้นหรือสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะอ่ะถัดไปนะคะเป็นไพ่นางกวักนะคะการได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากคนรอบข้างเป็นไพ่แห่งการโชคดีนะคะโชคดีมากในช่วงนี้นะคะอะไรที่คุณรู้สึกเศร้าอะไรที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเนี่ยไพ่ใบนี้จะมาช่วยส่งเสริมให้ปัญหานั้นน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้หมั่นทำทานทำบุญทำทาน เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะให้ทานให้อาหารหรือว่าลงทานอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากบริจาคอาหารบริจาคให้คนยากไร้ และให้คนยากไร้จะดีมากเลยชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่พระแม่โพธิ์ศพว้าวเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับพรหมญาณเกิดขึ้นนะคะความอุดมสมบูรณ์เงินทองนะคะโชคลาภในทุกด้านเออไพ่ใบนี้เนี่ยดีมากนะคะคุณ คนชาวราศีเมษคนโสดคุณมีเกณฑ์เจอคู่ทรัพย์นะคะคู่บารมีที่เข้ามาแล้วมาพร้อมทรัพย์สมบัติเออโชคดีมากนะคะหรือว่าช่วงนี้นะคะ ถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะดูมีอุปสรรคเข้ามาแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ย ได้คู่ดีหรือว่าคู่จะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จหรืออยู่ดีกินดียิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งมีทรัพย์นะชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ใส่ใจดูแล คู่ครองคนรักให้ดีนะคะเพราะยิ่งอยู่ยิ่งรวยคู่ครองคนรักจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองให้คุณนะคะชาวราศีเมษ อ่ะต่อไปเลยไพ่พระนางสุรัสวดีความสุขความสมหวังนะคะช่วงนี้นะคะคุณจะได้รับความสุขความสมหวังเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คือบางทีความสุขความสมหวังของคุณบางทีมันมีมานะแต่คุณรู้สึกไม่พอใจเพราะฉะนั้นพยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับเปลี่ยนสมดุลนะคะ เอ่อ ดึงดูดสิ่งดีๆ energy ดีๆเข้ามานะคะอะไรที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นความสุขขอให้มีความสุขกับสิ่งตรงหน้าบางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนมีความ ความสุขมันอยู่ตรงหน้าคุณอะแต่คุณมองไม่เห็นน่ะคุณไปมองความสุขของอีกที่หนึ่งหรืออีกอย่างหนึ่งมันก็เลยรู้สึก แย่ๆรู้สึกเศร้าๆได้ในบางจังหวะของครึ่งปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองให้ดูดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรืออาหารการกินให้ปรับเปลี่ยนสักหน่อยก็ดีนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเนาะอืม อ่ะถัดไปเลยนะคะไพ่บ่วงรักนะคะคุณอาจจะยึดติดเกี่ยวกับ เรื่องบางเรื่องหรือยึดติดกับคนเก่าๆหรือยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่บางทีก้าวข้ามผ่านไปนั้นมันยาก มันก็เหมือนไพ่วาสนาของคุณใบแรกอะที่ช่วงนี้มันบางทีมันมีภาวะของความตึงเครียดหรือว่าต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ถ้าคุณตัดบ่วงได้ไม่ยึดติดอะไรกับที่ยึดติดอยู่ตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะสามารถ เป็นอิสรภาพได้ในหลายๆเรื่องที่คุณต้องการมีอิสรภาพนะคะอ่ะดูสิว่าต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะไพ่เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ไพ่พระจันทร์นะคะเป็นความคิดความฝันถ้าคุณอยากให้ความฝันประสบความสำเร็จคุณต้องลงมือกระทำนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องว้าวุ่นไม่แน่ใจสับสนสักนิดหนึ่งเอ๊ะจะเอายังไงดีนะจะอยากจะมีอิสรภาพอยากจะหางานใหม่เอ๊ะ ก็ก็ยากเหมือนมีความคิดว่าจะอยู่หรือจะไปดีกับหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นลองลองคิดทบทวนถึงความฝันของคุณนะคะว่าคุณฝันอยากได้อะไรอยากเป็นแบบไหนแล้วก็ลงมือกระทำนะคะถึงจะมีอุปสรรค สักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสู้และอดทนความฝันของคุณจะเป็นจริงนะคะอืมเพราะฉะนั้นต้องพยายาม ตัดบ่วงอะไรที่มันอยู่ในใจคุณก่อนแล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดและจะประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีเมษอ่ะต่อไปมีอะไรอีกชาวราศีเมษนะคะกรรมเทพนะคะความสุขความสมหวังเมตตามหานิยมช่วงนี้เจอใครจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ได้เจอมิตรใหม่มิตรที่ดีที่จะมีเมตตามาให้คุณนะคะมีอะไรที่เกี่ยวกับ เมตตามหานิยมนะคะที่มีแต่คนเอ็นดูคน คิดในแง่ดีถึงคุณนะคะอืมเห็นถึงความสามารถเป็นได้ไพ่กรรมเทพเนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ของความรักนะคะอาจจะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับต้องคิดไตร่ตรองว้าวุ่นใจกับความรักก็เป็นไปได้คนโสดอาจจะไม่แน่ใจกับความรักใหม่ๆที่เข้ามาเพราะยังไม่เปิดใจก็เป็นไปได้ยึดติดกับบางสิ่งก็เป็นไปได้ถ้าคุณตัดบ่วงได้และเปิดใจก็จะมีความรักดีๆเข้ามานะคะจะมีการเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะชาวราศีเมษอ่ะสุดท้ายนะคะเป็นไพ่รจนากระสังทองนะคะไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะปรับเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างปรับเปลี่ยนอะไรให้มันให้มันกลับมาอีกด้านหนึ่งหรือพอใจหรือมีความสุขกับสิ่งตรงหน้าปรับทัศนคติเรียก energy ดีๆแล้วมั่นใจในตัวเองและจะประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีเมษก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ